ROG Ally X นะครับกับตัว Nintendo Switch สอง ซึ่งตอนนี้เปิดตัวมาแล้วนะ ใครที่กำลังเลงเนี่ยลุงแมวเชื่อว่ามีคำถามแน่นอน เพราะว่าเราก็เห็นเราอาจจะไม่เห็นสเปคทั้งหมดเนาะแต่เราก็น่าจะรู้อะไรคร่าวๆ น่าจะพอเห็นทิศทางที่ชัดเจนนะครับว่าเป็นยังไงนะในวิดีโอนี้เนี่ยลุงแมวก็เลยจะมาชวนคุยว่าถ้ากำลังเลงนะตัวนี้นะครับ ROG Ally หรือ Ally X นะครับถ้าเป็น Ally สีขาวเนี่ยเอ่อน่าจะอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นช่วงโปรน่าจะอยู่ที่ หมื่นห้าพันเนอะแล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นช่วงโปรน่าจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแถวนี้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงปกติก็สีขาวก็ หมื่นแปดพัน ใช่ไหมตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้าแถวนี้นะครับก็ตัวไหน น่าซื้อนะถ้าเปรียบเทียบกับตัว Nintendo Switch นะครับซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบในเชิงประสิทธิภาพนะเพราะว่ามันก็ลูกค้าคนละกลุ่มความคิดคนละแบบนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในความเห็นนะสำหรับ คนที่กำลังเล็งอยู่ว่าเอ๊ะแบบไหนดีนะถึงจะโอเคกับตัวเองนะครับเอา ROG Ally ก่อนนะเพราะว่าอยู่ในมือลุงแมวนะครับตัวนี้มันคือ Windows นะครับนี่ถ้าเห็นก็คือนี่คือ Windows เลยเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเราเล่น พี ซี นั่นแหละมันคือ พี ซี เลยถ้ามองง่ายมันคือ พี ซี ที่มีตัวจอยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว Windows สิบเอ็ด นะครับลงมาให้เรียบร้อยเนาะแต่ว่าความเด็ดเนี่ยก็คือเขาก็จะมีแอปที่ชื่อว่าเอ่อตัวนี้นะเวลาเปิดตัวนี้นะครับจำชื่อไม่ได้ละ Command Center นะครับเป็นชื่อของตัว ROG Ally คือพูดง่ายๆคือมันเปิดเนี่ยมันจะมีเมนูพวกนี้ขึ้นมาครับก็จะเป็นตัวเอ่อ integrate นะครับตัวทำงานร่วมกับตัว Windows นะที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเครื่องเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนะคือมันจะมีปุ่มลัดพวกนี้ในการปรับต่างๆปรับเสียงปรับแสงนะครับปรับ ความ ประมวลผลเชิงกราฟิกเนาะปรับ วัดปรับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมาให้ด้วยแล้วก็ความเจ๋งก็คือจอยเนี่ยมันพร้อมใช้งานได้เลยนะครับถ้าเกิดเราใช้ของ <coughs> บางยี่ห้อถ้าเรามาโมเองเงี้ยมันก็จะใช้งานตัวจอยนี้ไม่ได้ต้องไปหาโปรแกรมเสริมอะไรมาซึ่งตัวนี้ไม่ต้องนะพูดง่ายก็คือเปิดมาแกะกล่องมาเนี่ยก็สามารถเอาเล่นได้เลยนะครับก็โหลดมานะซึ่งจุดเด่นสำหรับลุงแมวเองนะลุงแมวใช้อยู่สองค่ายนะปัจจุบันนะครับก็คือโหลดจากตัว Steam นะตัว Steam นะครับซึ่งแน่นอนว่า Steam ก็หลายๆท่านก็คุ้นเคยอยู่แล้วเนาะหายาดองนะครับแล้วก็เอ่อมันราคาเกมดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่นะถ้าเกิดเราไม่ไปสายแบบไปหาคูปองลดราคาในเว็บซื้อเกมต่างๆอ่ะ Steam นี่ก็ลดสุดๆแล้วนะสำหรับลุงแมวนี่คือเป็นถ้ามองในแง่สายประหยัดนะคือซื้อเครื่องเนาะสมมติว่าสักเอาราคาปกติ สองเจ็ดสองแปด เนี่ยแล้วจบเลยนะครับก็ซื้อเกมลงทุนซื้อเกมก็ราคาไม่สูงละนะครับแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้คือความเจ๋งของเขานะเอ่อเกมลุงแมวคิดว่าถ้าเทียบกับตัว Nintendo Switch สองอ่ะหรือ Nintendo Switch ปัจจุบันก็ตามนะคิดว่าราคาเกมถูกกว่าอันนี้น่าจะพูดได้ไม่ยากนะเกมเดียวกันนะครับเปิด Day one เท่ากันเปิดบน Switch จะราคาสูงกว่าแต่แน่นอนว่าราคาเกมไม่ใช่ทุกอย่างใช่ไหมก็ ตัวเนี้ยในทางกลับกันเนอะตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ประมาณ สอง ชั่วโมง ถ้าเกิดเปิด Turbo Mode นะครับ แล้วก็ถ้าเปิดเกมกราฟิกไม่สูงเนาะประมาณเป็น สิบเจ็ด วัตต์นะครับ อยู่ได้สักประมาณ สาม ชั่วโมง ประมาณเนี้ยแล้วก็มันจะมีต่ำกว่านั้นก็จะอยู่ได้นานขึ้น แต่ก็แบตเตอรี่ไม่ได้นานพูดง่ายๆนะในเชิงพกพาแล้วก็น้ำหนักนะก็พอสมควรนะครับ ไม่ได้หนักแบบสุดๆนะลุงแมวจำกรัมไม่ได้แล้วจำได้ว่าเกิน ห้าร้อย กรัมแหละถือได้นะครับ เล่นได้ไม่ได้อะไรนะ จับถือก็สบายขึ้นถ้าเราเทียบกับตัว ROG Ally สีขาวรุ่นแรกนะครับ ผมมีปุ่มเสริมมาให้ด้านหลังด้วยเนะแต่ว่า ความพกพาเนี่ยไม่ว่ายังไงก็สู้ Switch ไม่ได้นะครับ แต่ในทางกลับกันมันจะมีที่เจ๋งอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ที่ Switch ก็ไม่มีนะ แล้วก็ลุงแมวว่าก็เป็นไม้เด็ดเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวเอ่อ พี ซี Game Pass นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทใช่ไหมเดี๋ยวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนอะเล่นเกมได้เพียบเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือซื้อถ้าเกิดเราอยากจะประหยัดนะซื้อเครื่องใช่ป่ะ แล้วก็เนี่ยครับมีเกมให้โหลดมากมายมหาศาลมีเกมให้โหลดมากมายมหาศาลบานตะไทยนะครับ แล้วไม่เท่านั้นนะ ถ้าท่านผู้ชมมี พี ซี ใช้งานอยู่แล้วแบบลุงแมวนะก็จบเลยนะครับ ซื้อ Steam ก็ได้นะ ซื้อเอ่อ พี ซี Game Pass ก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อพวก อื่นๆเนาะเช่น Ubisoft เงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่ายังไงนะ แล้วก็จะมี อี เอ เนาะมีเยอะมากเลยนะครับ Origin เนี่ยนะ ก็ซื้อจากตรงนู้นก็ได้ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเล่นเครื่องนี้ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็โหลดไปเล่นเครื่องคอมพิวเตอร์เราก็ได้นะ ต่อออกจอทีวีแบบตัว PlayStation ห้า ด้านหลังนี่ก็ได้เหมือนกันลุงแมวก็ทำอยู่นะครับ บางทีถ้าเกิดตัวนี้มันเอาไม่ไหวนะลุงแมวก็อย่างเช่น Indiana Jones เงี้ยก็อยากจะเล่นแบบกราฟิกดีๆหน่อยก็เอาไปต่อตัวเอ่ออะไรล่ะตัว พี ซี เนาะต่อออกจอนะครับ ก็พอไหวพอไหว พี ซี ลุงแมวอาจจะไม่ได้แรงสุดขีดนะ แต่ก็ยังพอเล่นได้นะครับ ก็อันนี้มันก็ทำให้คล้ายๆกับว่าเราอาจจะมีเครื่อง Xbox อยู่ในมือด้วยอ่ะพูดอย่างนั้นก็พอว่าก็พอได้นะ คือเหมือนกับมีอันนี้พกพาใช่ไหมแล้วก็ใช้ พี ซี เป็น feel อารมณ์เหมือนคอนโซลด้วยอย่างเงี้ยก็พอพอไหวนะ อันนี้คือตัวนี้นะ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ ตัว Nintendo Switch เนี่ยมันมีความเด่นยังไงนะ Nintendo Switch สองเนี่ยนะ ขออนุญาต กลับมาถือนี่ไง ตามสไตล์ มูเนลนะเดี๋ยวแป๊บนึงเอ่อ Nintendo Switch สองเนี่ย ขอเคาะไปเลยนะ ไม่ว่ายังไงนะจุดนี้นะครับผมเอ่อตามข่าวที่ออกมาลุงแมวขอฟันธงว่าจะไม่แรงเท่า ROG Ally X แน่นอนนี่แน่นอน แต่แน่นอนว่านี่คือข่าวลือนะ แต่ขอฟันธงว่ายังไงก็ไม่มีทางแรงเท่านะครับ เรารู้อยู่แล้วเนอะส่วนราคาอันนี้น่าสนใจตัวเครื่อง Switch เนี่ยจะกลับกันนะ สี่ร้อย เหรียญตามข่าวลือที่ออกมานะครับ ต่อให้แพงกว่านี้นะ ห้าร้อย เหรียญเนาะอย่างเก่งก็ไม่เกิน หมื่นแปดพัน เอาให้สุดๆเลย แต่รู้ไหมว่าแถวๆ หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นสาม แถวๆนี้นะครับ ไม่น่าเกินนี้เนอะเสน่ห์ของ Switch มีมากมายนะครับการสะดวกในการพกพานะ การจับถือที่อาจจะเล่นเกม เอฟ พี เอส ไม่ถนัดหมายถึงตัวเนี้ยเนาะแต่ว่าเล่นเกมอื่นๆทั่วไปก็เล่นได้นะครับ แล้วน้ำหนักดีนะ ถือสบายนะครับ ยิ่งตัว ตัวกล่องแดงนี่ถือสบายนะ แล้วลุงแมวเชื่อว่าตัวใหม่เนี่ยหน้าจอบางเจ้าบอก แปดจุดสี่ เอ๊ะ แปดจุดสี่ นิ้วนะ บางเจ้าบอก เจ็ดจุดเก้า นิ้ว แต่ว่าใหญ่ขึ้นนะครับ ก็มาเชื่อว่า Form Factor ยังเป็นสิ่งที่ Nintendo Switch กังวลนะ คือ concern ในการออกแบบก็คือว่าจะต้องพกพาสะดวกจับถือสบายนะครับ แบตเตอรี่เชื่อว่ายาวนาน อย่างน้อยน่าจะยาวนานเทียบเท่าหรือมากกว่าตัว ROG Ally X แต่ย้ำอีกทีว่านี่คือ มโนข่าวลือจากการรวบรวมมานะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นในทางทิศทางนั้นนะ สเปคไม่แรงเท่าแน่ๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันจะได้นะ สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้นะครับ ก็คือตัว Nintendo Switch เนี่ยก็จะมีเกม Exclusive มากมายมหาศาลนะครับ ที่เป็นสาย Nintendo เลยนะ สาย Nintendo อย่างเช่น Zelda เช่น Pokemon นะครับสำหรับลุงแมว เจ อาร์ พี จี นะ ต่อให้มัน แพงกว่าบนตัว ROG Ally นะครับ ถ้าเป็นไปได้ลุงแมวก็ยังอยากเล่นบนนี้นะ เพราะว่ามันถือสบายจับสบาย คือมันเป็นเครื่องที่แบบเล่น เจ อาร์ พี จี ได้เจ๋งมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนี้หรือว่าจะเป็นเครื่อง Switch สองลุงแมวก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันเนอะแล้วก็เอ่อ Exclusive มีอีกเยอะมากเลยนะครับ สาย Switch ลองไปเปิดดูเนาะ แล้วก็การที่ Switch สอง จะอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยเอ่อเกม Third Party นะ เกมที่ลง Play สี่ เกมที่ลง Play ห้า ก็อาจจะลงในนี้ได้ด้วยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งปัจจุบันใน Switch เองเนี่ยนะเรามาเห็นแวบๆเขาบอกว่ามีเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน เกมแล้วนะ อันนี้คือรวมเกมเล็กๆ ยิบย่อยๆด้วยนะครับผม ส่วนราคาเกมเนี่ยเขาก็ลดอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะ อาจจะลดไม่แรงเท่ากับตัว Steam นะครับ แต่ลดเยอะมากเหมือนกัน แล้วก็ลดเป็นประจำนี่คือถ้าซื้อแบบดิจิตอลนะ อย่างเดียวที่ Switch สอง จะไม่มี อย่างน้อยก็ในช่วงเปิดตัวก็คือตัว Nintendo eShop ของไทยนะครับ ไม่รองรับการใช้งานแบบออนไลน์ในไทย เอ่อถ้าเราสมัคร Nintendo eShop แบบไทย อันนี้ถ้าพูดง่ายๆ เพราะว่าถ้าเราสมัครไปเนี่ยมันก็จะบอกว่าเอ่อ Nintendo eShop เนี่ยยังไม่เปิดให้บริการในประเทศไทยนะ ก็จะใช้ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่น่าเสียดายนิดนึง แต่ก็ถ้าเราไม่ซีเรียสก็คือใช้ Account เดิมถ้าใครมีอยู่แล้วเนาะ หรือว่ายอมสมัครเป็น Account ประเทศอื่นเนาะ อเมริกา ประเทศอื่นๆนะครับ ซึ่งไม่ลำบากไม่ยากอะไรนะ เพราะว่าใช้บัตรเครดิตไทยซื้อได้อยู่แล้วเนี่ย ก็ ปัญหานี้ก็จะหมดไปนะอ่ะ ก็เอ่อราคาจะดีกว่าเนาะไม่เกินอย่างที่บอกอะแล้วก็เกมอาจจะราคาสูงกว่า แต่ถ้าซื้อเกมไม่บ่อยก็ไม่ใช่ประเด็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆ ลุงแมวมองว่ามันเป็นคนละกลุ่ม เหมือนที่พูดตอนแรกนะ คือ Nintendo Switch เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง หรือ สอง เนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มที่อาจจะเน้นเกม Exclusive เป็นหลักเนาะแล้วก็อาจจะเน้นเกมพกพาอ่าใช้คำนี้แล้วกัน แล้วก็ถ้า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 เป็นลุงแมวเองเนี่ยก็เน้นสาย เจ อาร์ พี จี อะไรที่มันเล่นแบบไม่ได้ต่อออกทีวีมากนี่สำหรับลุงแมวนะแต่คนอื่นอาจจะเล่นต่อออกทีวีนี่ก็เป็นไปได้เนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้แคร์เรื่องเกมที่มันเป็น third party แบบเกมใหม่ๆนะครับ เช่น Monster Hunter อยากเล่นเงี้ยออกมาเล่นได้ไหม ซึ่งลุงแมวก็ไม่แน่ใจว่า ROG Ally X มันจะเอาอยู่แค่ไหนนะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังเปิดได้ เปิดมาลองได้อะไรเงี้ย แต่คิดว่าตัว Switch เนี่ยไม่น่าได้ อ่ะก็คือมันจะมาทางนี้มากกว่าเนอะในขณะเดียวกันแล้วก็เครื่องถูกเกมราคาสูงกว่ากับกับด้านกันเนอะตัว ROG Ally X เนี่ย ซึ่งอาจจะรวมไปถึงตัว Steam Deck นะครับ รวมไปถึงตัว Lenovo Legion Go นะ รวมไปถึง เอ็ม เอส ไอ Claw รวมไปถึงมีอะไรอีกล่ะ น่าจะแถวๆนี้นะ อ่ะก็เกมพวกเอ่อ พี ซี พกพาพวกนี้คือ มี support เมืองไทยแล้ว ใช้บัตรเครดิตไทย store ไทยได้ใช้งานสะดวกเนาะแต่ก็เครื่องก็ราคาสูง portability เนาะการพกพาอาจจะไม่ได้สบายเท่าอ่ะก็ลองพิจารณาดูนะ ใครที่เล็งๆแล้วตัดสินใจยังไงก็แบ่งปันกันมาได้เหมือนกัน โอเค ลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่ถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม